แป้น ชื่นใจ วันนี้บุกป่า วันนี้น้องกายรับบทชีวิต อยู่ไหนอีกยังไม่เห็น
อยู่ด้านหลังต้นไม้เนี่ย
<laughs> เออ เดี๋ยววันหลังจะมาบุกตรงนี้ กายกายลองไปถ่ายต้นนั้นนั่นให้ย่าดูหน่อยสิ นู่นน่ะ ที่กำแพงต้นเขียวๆน่ะ
ต้นเขียวเขียว
เออเออ นี่กายเข้าไปตรงนี้ เออ เออ แล้วเอากล้องลอดเข้าไป เนาะต้นเขียวๆในกำแพงน่ะ เอากล้อง เอากล้องไปทางโน้นซุกเข้าไปในนั้น เห็นไหม ต้นเขียวๆน่ะ ทางนู้น เออ นี่
เนี่ย
เออ สักเขาอ่ะ ออกเครือแล้วยัง โอ้มะขามตรงนี้ก็มี
ไม่รู้อันไหนนะแต่ให้ยายดูเอาเองนะ
เออ โอเค โอ้มะขามมีตั้งหลายต้น เฮ้
อยู่เลยนี่
ป่าดงดิบค่ะ
ป่าช้า
ปากไม่ดี <laughs> ชื่นใจ <laughs>